มาบัดนี้ ครบแล้ว ครบแล้วบัดนี้ บ่ต้องเปลี่ยนกันเซิงให้มันยาก <laughs> มาเลย
บ้าบอคอแตก
มาเบิดเลย มาหมดเลยทั้งสอง พร้อมรับมือ
เงือดดีเนาะ คือได้เหนียว
<laughs> บ่ไอ้วี่ย้อนแสงบ่แหลซ้ำเจ้าอันรับแสงได้เท่านี้
ว่าเงือด
เออ
คือออกมาจากก้นบึ้งจากสมองได้จั่งใดนะ
ขึ้นได้จั่งใด บ่แม่นเพิ่นบ่ได้หมายความว่าข้อยอะเปลี่ยนกันเซิงกับเจ้ากับไอ้วี่หมายถึงว่าข้อยกับไอ้วี่นี่เปลี่ยนกัน <laughs>
<chuckles> เออที่จริงแล้วไม่เกี่ยวใช่ไหม
เออ จริงๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเธอเราเข้าใจผิดแน่เลย
อืม
แกอาจจะสื่อไปอีกแบบนั้นจั่งซี้นะ ครบแล้วบัดนี้บ่ต้องเปลี่ยนบัดนี้ อยู่นำกันครบเลย
แล้วการ ก็แต่ว่าโพสต์ลงหน้ากับไปลบคอมเมนต์ออกกันเนาะ
ฮะ แม่นเราก็ไปลบคอมเมนต์ออก
ย้าน
<laughs> เป็นจั่งซี้
แสดงว่ายังย้านถูกจับอยู่
บ่แน่จริง
คันคนบ่รู้จักความสิบ่รู้จักลบดอกข้อยว่า
ไม่คือจะกลัวทำไมขนาดตัวเองคอมเมนต์ยังไม่กลัวเลยอะ
<laughs>
ทำไมคิดได้อะ
เออโอ๊ย
สิไปลบเป็นหยังไงเราเก็บไว้แล้วแหม
<laughs>
เออเราจะว่า
โลกออนไลน์ซุมื้อมันอันตรายเดะพี่น้องครับผม
อืม
อย่า อย่าเฮ็ดอิหยังที่นั่น
ข้อยถามเจ้าแหน่เอ้า ต่อให้เจ้ากินเหล้าเมาๆคักๆนี่ เจ้าเซิงข้อยได้บ่ <laughs> เบิ่งจากหน้ากินบ่ลง <laughs> คือเมื่อย
อุ๊ย สิมาเซิงลงจั่งใดน้องเจ้าของเป็นบ้า
<laughs> จักแล้วก็เขาว่าเนาะ
อืม
คันเริ่มเด้เอ้า จั่งสิเป็นตาอยากบ่ <laughs> ข้อยงึดแล้วงึดอีกงึดหัวแตก งึด
เตะหัวเนาะ
งึดจนสูนจนข้อยได้หัวเอาแบบ จักตอนนั้นแบบมากมายหลายอารมณ์มากที่ฉันจะแบบบอกให้รู้สึก
บ่ บ่ คันเจ้าบ่แบบจริงหยังเจ้าก็ใส่ฮ่าๆไปแหน่คันแบบเออแบบตลกขำๆก็สิว่าเออคันสิหยอกก็เออหยอกบ่เป็นหยัง <chuckles> ฮ่าๆๆใส่แหน่เออฮ่าๆอันนี้เต็มๆเลยบอกชื่อข้อยพร้อมน่ะแหม
เออ คันสิหยอกติ เออ <laughs> อันนี้บ่หยอกจ้ะอันนี้คุกคามทางเพศเด้อจ้ะ <laughs> เออ
เอ่ยชื่อนี่ผิดเต็มๆเลยนะครับ
เออ
เต็มเลยเนาะ
แล้ว ไม่เคยมีใครมาเม้นคำว่าเซิงอยู่ในคอมเมนต์ <laughs> เดี๋ยว
<chuckles> ใครอยู่น่ารักก็มาเซิงบ่ใช่ครับ
AI รู้จักคำว่าเซิงบ่วะ
บ่รู้
เออบ่รู้ดอกเนาะ เออ เอ้าบ่เป็นหยังเซิงก็เซิง <laughs>